Stroke หรือโรคหลอดเลือดสมอง รู้ไหมคะ โรคนี้ใกล้ตัวกว่าที่คิด ต้นเหตุอัมพฤกษ์อัมพาต โรคหลอดเลือดสมอง เป็นสาเหตุการเสียชีวิตและความพิการลำดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งจะมีอาการแบบเฉียบพลัน คือมีอาการแขนขาอ่อนแรง มุมปากตก หรือปวดศีรษะอย่างรุนแรง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขึ้นมากระทันหัน แต่ก่อนโรคนี้มาเกิดขึ้นในผู้สูงอายุ แต่ในปัจจุบันกลับพบในคนอายุน้อย และคนในวัยทำงานเพิ่มมากขึ้น โรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke คือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื่องจากหลอดเลือดตีบ อุดตัน หรือหลอดเลือดแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อสมองถูกทำลาย ทำให้การทำงานของสมองบางส่วนหรือทั้งหมดผิดปกติไป โรคหลอดเลือดสมองแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง หลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน ทำให้เนื้อเยื่อสมองขาดเลือด โดยอาจเกิดจากหลอดเลือดสมองตีบจากการสะสมของไขมันในหลอดเลือด และหลอดเลือดสมองอุดตัน จากการมีลิ่มเลือดจากหัวใจไปอุดตันหลอดเลือดสมอง ซึ่งทั้งสองแบบทำให้การไหลเวียนเลือดในสมองเสียไป เกิดสมองขาดเลือด และสอง หลอดเลือดสมองแตกหรือฉีกขาดเกิดจากหลอดเลือดมีความเปราะบางจากภาวะความดันเลือดสูง หรือหลอดเลือดเสียความยืดหยุ่น จากการสะสมไขมันในหลอดเลือด ทำให้แตกง่าย ส่งผลทำให้เกิดเลือดออกในสมองค่ะ โรคหลอดเลือดสมองมักมีอาการทันทีทันใด ถ้าสังเกตอาการได้อย่างทันท่วงที จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิต และลดความเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาต และรักษาการทำงานของสมองให้กลับมาเป็นปกติได้ยิ่งไปกว่านั้น หากสามารถเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่เป็นตัวกระตุ้นปัญหาเรื่องการไหลเวียนของเลือด ตั้งแต่เนิ่นๆ ภาวะสมองขาดเลือดจากการตีบ ตัน แตก ก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ป้องกันไว้ย่อมดีกว่าแก้แน่นอนค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมองช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบและปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ระบบหลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำ มีการติดขัดเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง มันใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว หลอดเลือดสมองตีบ ตัน แตก ป้องกันดูแลได้ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า